สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติ วันนี้เรามาลุยสวนยางกันนะคะ เราจะมาบอกวิธีเคล็ดลับว่าทำอย่างไรแล้วทำให้น้ำยางในสวนยางซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเขาเคยได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบแผ่นนะ แล้วปริมาณน้ำหนักเขาได้ประมาณห้าสิบแต่ว่าวันนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ที่จะไปเจอเอ่อชาวสวนที่เขานำผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้แล้วได้ผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรามารู้จักกับผู้นำท้องถิ่นก่อนค่ะ อดีตท่านก็เคยทำงานของส่วนราชการมาเยอะ แต่ท่านมีลูกทีมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของสวนยางเยอะมากเลย ก็ขอแนะนำตัวค่ะ แบร์นะคะ <laughs> อาแบร์อับดุลเลาะห์นะคะ
อับดุลลอฮ์
ซึ่งตอนนี้ท่านก็มีทีมงานอยู่ที่ในแวงเยอะมาก แล้วก็วันนี้ท่านพาพวกเรามารู้จักที่นี่ที่เขาเรียกว่าเอ่อตำบลหมู่บ้านอะไรนะคะ
นูโร
หนูหมู่บ้านนูโระค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักนะคะ เดี๋ยวเบลเลาะจะพาพวกเราไปดูบรรยากาศของในสวนยางว่าเขาทำทำยางกันอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ทำสวนยางแล้วก็ได้ได้ได้เอาผลิตภัณฑ์ของบริษัท Royal Nature ของเราเนี่ย มาแนะนำให้กับคนในท้องถิ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะเบลเลาะ
เชิญครับครับครับ
ยะยะแนะนำตัวเองนิดนึง อ่า
ไม่จะนำหมดเลย
ชื่อยะนะอยู่นูรุอ่า
ค่ะ อ่า ทีนี้ยะยะรู้จักกับบริษัท Royal Nature ของเราเนี่ย โดยที่ว่าเออเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาใช้เนี่ย เริ่มต้นเอาอะไรมาใช้ก่อนคะ ก่อนที่จะเป็น Nature Grow
เจโคร
อ่าเริ่มต้นที่โพลี่มาก่อน
อ่า ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็จิงลี่มาตามทีหลัง
อ่า แล้วแล้วโพลี่กับจิงลี่ดียังไงคะ
ดีต่อสุขภาพ
อ่ามี
ดีต่อผู้หญิงอืม
อ่า แล้วตอนนี้คนในหมู่บ้านเป็นไงบ้างใช้เยอะมากเลย
ใช้เยอะมากเลย
นะคะ แล้วก็ตอนนี้วันเนี้ยทั้งแม่ทีมทั้งทีมงาน
ลูกทีมนะ
อ่า
ก็ร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ นะคะว่าเอ่อผลิตภัณฑ์ Nature Grow ของเราเนี่ย ดียังไงมั่ง เดี๋ยวให้ให้ย่านแนะนำว่าการกรีดยางเนี่ย ในสวนยางเนี่ยเขาทำยังไงบ้างขั้นตอนเริ่มต้นเลย เอาเอาที่ประสบการณ์ของเราทำมาเริ่มต้นเลยค่ะ จะตื่นขึ้นมากรีดยางตอนกี่โมงคะ
บอก
ตอนกี่โมงจริง ๆของเรา
กี่โมง
อ๋อ ประมาณห้าครึ่งค่ะ
ตีห้า
ตีห้า
นะตีห้าถ้าตามภาษาบ้านเราตีห้าก็จะตื่นขึ้นมากรีดยาง แต่เมื่อก่อนเนี่ยสวนยางเนี่ย
อ่า
อืม ปัญหาของมันมีอะไรบ้าง
ไม่ออก
ปัญหานี้มันจะมีอะไรบ้างคะแบลที่เจอ
ต้นยาง
ไม่ออกกรีดยางแล้วไม่ออก
ไม่ กรีดยางจะไม่ออก
กรีดยางกรีดยางแล้วออก
สาเหตุมันมาจากอะไรคะ
สาเหตุก็ต้นมันตายเปลือกมันตายแล้วก็
ค่ะ อ่า
หลังจากแต่ก่อนนี้เปลือกยางมันตายใช่ไหม
ค่ะ
พอเราไม่ไม่รู้จะทำแบบไหนเราก็ทิ้งไว้อยู่ตรงนั้น
อ่า ค่ะ
ทิ้งไว้พอพอดีมี ทางบริษัท
ค่ะ
เขาแนะนำให้ใช้
ค่ะ
เนเจอร์โก
เขาเรียกว่าเนเจอร์เนเจอร์โกลเนี่ย
อ่า
เราก็ทดลอง
ค่ะ
กับลูกทีมของเรา
อยู่พงสารโอ้
จ้ะ
ปรากฏว่า เอาไปฉีกที่ต้นนั้น
พงสารรูปเอกพงสาร
ที่ลำต้น
ทิ้งทิ้งไว้สักเดือน
ค่ะ
อืม
ต้นยางนั้นจากน้ำยางจะให้ให้น้ำยางออกมันดี
มากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
มากขึ้นเป็นสองเท่า
อ่า
แต่ก่อนนั้นยางจากห้าสิบแผ่นได้ห้าสิบกิโล
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก่อนใช้พอใช้แล้วห้าสิบแผ่นนั้นขึ้นไปสองเท่าเป็นร้อยกิโล
โอ้สุดยอด
อืมอืม
นี่
มากเลย
อืมอืม
สุดยอด
นะคะ เนเจอร์โกของเรา
ฉะนั้น ใช้เนเจอร์โกลนี้
อืม
ดีมากๆครับ
ค่ะ
อ่าแนะนำให้รู้จักกับ
อ่า
เจ้าของสวนที่
ที่กรีดยาง
ที่ที่กรีดยางจริงๆอ่าขอเรียนเชิญครับอ่ากะ
อ่า นะคะ อ่ะ กะ กะเชิญด้านนี้
นี่ นะ
กะมา
อ่า
มาตรงนี้เดี๋ยวครับ
นู่น
อ่าต้นที่ตายแล้วเราไปดูต้นที่ตายแล้ว
อ่าไปได้ อ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหน้ายาง
ลักษณะหน้ายางตาย
หน้ายางตายก็กรีดมันไม่ออก
ไม่ออก
Hmm, tak tu bek balah kok ni, potong
อ่ามันไม่ ออกแล้ว
มันไม่ ออก
kok ni.
อันนี้อันนี้ ร่อง
Bekas cari ni.
อ่า
รอยที่เราตัดแล้วเรากรีดแล้วไม่ออก
ไม่ออก
Bekas cari susu.
ไม่ออกเสร็จ
อืม
พอเราฉีดหลังจากเราเรา
หลังจากใช้เนเจอร์
หลังจากใช้
ใช้
โก
เนเจอร์โคเรามากรีดแล้ว
เนเจอร์โกล
กรีดมาแล้วออกเต็มนี่เลยนี่
อ๋อ
อ่า pada potong ni bisa.
อ่า
Potong. Duk denu ya. <laughs> Tiap ni.
อ่า
Potong tu tu dia.
ไอ้ต้นนี้แหละที่ว่ามันเคยตาย
อ่า
ใช่
ป้าเยยหลังจากใช้เนเจอร์โกแล้วก็เต็มนั่นนะ
ปกตินี่ ปกตินี่มันต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าต้นหน้ายางตายแล้วนี่นี่มันจะใช้แบบว่า
Tengok tu.
ตรงนี้เลย
ต้นมันจะต้องทิ้งต้นไปอ่ะ
ที่ทูดูแล้ว
ทิ้งต้นเดือนหนึ่ง
อ๋อ
นี่ครับต้นที่ตายเปลือกมันตายแล้ว
Tu sungguh.
หลังจากเราใช้
เจอโก
เนเจอร์โกนี้
อ่า
ทำให้น้ำยางมันออก
อืม
เป็นสองเท่ากับที่เดิม
ค่ะ โอเค
Padu dah.
โอ้โหเยอะเลยว่ะ
Untuk lagi. Tu belaka kok ni ni.
Kita potong hak hak tak mampu.
ก็เราไปดูอีกสักต้น
Kok ni
อ่าโอเคโอเค
หนึ่ง
อ่า
Jadiพอนี้tak potong dulu.
Kok ni hak potong dah. Potong dah. Hak ni hak potong dah. Hak saat ni hak tinggal tak potong.
ต้นนี้ก็เรา
อืม
มากรีดแล้วแต่ก่อนนะแต่น้ำยางไม่ออกนะ
Ha, hak ni kena potong.
อืม
อ่าพอได้อ่าเนเจอร์โกลนี้แล้วก็ฉีกที่ต้นลำต้น
เดี๋ยวเรา หลายคนพูดด้วย
ฉีกที่ลำต้น แล้วก็ทิ้งไว้สักเดือนทิ้งไว้สักเดือนก็จะมากรีดใหม่อ่าลองมาดูต้นที่เราที่เราทิ้งมาหนึ่งเดือนแล้วก็มากรีดอ่าลองกรีดเจ้าของยาสวนเนี่ย
Iya tu. Tak ada. Ah,
ดูน้ำยางหลายขนาดนั้นนะ
kok dia nak tahu ke?
อ่า
อืม
ระวังกระเด็น
โอ้โห
เยอะมากเลย
โอ้โห
สามวันเต็มมัน tiga
อืม
โอ้โห
hari penuh. ทำที่ยานะ
อืม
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 สามวันเชียว
เต็มสามวัน
อืม
อืม เนี่ยหลังจากกรีดแล้วอ่ะน้ำยางไหลไม่หยุดเลย
ทีนี้เราจะถามเจ้าของวิธีใช้
อืม
วิธีใช้เนเจอร์โกลนี้ใช้แบบไหน
อืม
กับต้นยางที่ว่าที่บอกว่า ตายแล้วไอ้เปลือกยางตายแล้วก็ฉีกแล้วจะได้ผลเราจะถามวิธีใช้ก็ใช้แบบไหน ก็อยากจะ
อืม
เมื่อกี้ถามเจ้าของแล้วว่า ยางของเขาเนี่ย ได้ไม่กี่แผ่นทีเพราะว่ามันแคบ หลังจากได้รู้จักกับเพื่อนๆและพรรคพวกเขาแนะนำให้ใช้ในเนเจอร์โกลนี้แกก็ซื้อมาในราคา
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
Ha ha.
แกก็กลับมาใช้กับต้นยางฉีกที่ต้นยาง ลำต้นให้เปียก ฉีกที่ลำต้นให้เปียกเหมือนกับฝนตกนั่นแหละ ทิ้งไว้สักหนึ่งเดือน
Hmm.
เอ่อทิ้งไว้สักหนึ่งเดือนเฉพาะต้นที่เปลือกมันตายนะ
Ha.
แต่ถ้าถ้าเปลือกไม่ตายไม่เป็นไรฉีกวันนี้พรุ่งนี้ก็ตัดยางได้
Hmm.
อ่าเฉพาะต้นที่เปลือกมันตายแล้วเราฉีกแล้วทิ้งไว้สักหนึ่งเดือนเฉพาะ เปลือกที่ตาย
Hmm.
แต่ถ้าเปลือกไม่ตายเราฉีกวันนี้พรุ่งนี้ก็
Hmm. Tak ada gapo.
โอเคตัดได้ไม่เป็นไร มันจะเพิ่มน้ำยาง ถามเจ้าของเมื่อกี้จากห้าสิบ กิโล ก่อนใช้เป็นร้อยกิโลหลังใช้ นี่ รู้สึกว่าภูมิใจมาก อ่ะที่เรา ได้เนเจอร์โกลเนี่ย ดีก็แล้วตัว Yeah
เนี่ยหลัง จากกรีดออกมาแล้วประมาณ
depan masjid.
Yang mana dengan moho?
สิบนาที น้ำยางก็จะไหล
Tu ya, Pak kita buat ubat mana? Poli.
ลงมา
Benak, tak benak.
เขาบอกว่าถ้ามีถาดเล็กๆไม่ทันแล้ว
Nak tahu.
ต้องเป็นใส่ถาด
Uh,
ใหญ่ๆ
Nak dah ubat poli dia.
เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
Sabung.
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
Ya,
แล้วเราจะดูว่าเมื่อกรีดออกมาแล้วแผ่นยางมันสวยไหม
Saya hari naik naik situ ke?
ก็ เอาน้ำยาง แล้วมามามาทำเป็นแผ่นยางเดี๋ยวเราไปดูแผ่นยางที่กรีดออกมาแล้วมาเป็นแผ่นใหญ่หรือว่าสวยงามมาก
Ya,
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง ของแผ่นยาง
yang pen.
แผ่นยางเป็นตัวอย่างของแผ่นยางที่กรีดออกมาแล้ว
อืม
น้ำหนักขึ้นจากห้าสิบกลายแต่แต่ก่อนนั้นห้าสิบแผ่นน้ำหนักก็ห้าสิบ ต่อตอนนี้ห้าสิบแผ่นน้ำหนักร้อยกิโลร้อยร้อย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
อืม
ด้วยแผ่น
ร้อยยี่สิบสี่
น้ำยางก็สวย แผ่นยางก็สวยมีราคาด้วย
อืม อืม
ตอนนี้ไม่ยอมทำอะไรแล้ว
อืม
ทำกรีดยางด้วยเนเจอร์โกค่ะ
ค่ะ